เรามาวัดระฆังนะคะ เราก็มาตีระฆังค่ะ
ตีระฆัง
ไม่ได้เป็นวัดเนาะเขาเรียกว่าศาลหลักเมืองค่ะ อุโมงค์มหาราชนะคะ อ่านี่นะคะ เราก็จะไปทางออกที่ไปพระบรมมหาราชวังแล้ว
ขึ้นมาก็ถึงวัดพระแก้วเลย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ตรงข้ามก็เป็นมหาลัยศิลปากรด้วย
ตรงนั้นเป็นยักษ์วัดแจ้งค่ะ
ยักษ์วัดโพธิ์นี่
เราขึ้นไปด้านบนกันเถอะ
วันนี้อยากจะชวนทุกคนไปไหว้พระเก้าวัดกันค่ะ พวกเราเลือกเดินทางโดยใช้ขนส่งสาธารณะกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการหาที่จอดรถซึ่งหายากมากๆตามวัดต่างๆค่ะ
นานๆนั่งรถเมล์ ถึงแล้วค่ะวัดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะ ไปไหว้พระขอพรกันก่อนเนาะ ไปกันเลย
วัดอะไรโยดา
วัดโพธิ์ค่ะ
วัดโพหรือเขาเรียกว่าวัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ใช่ปะ น่าจะใช่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
พระพุทธเทวปฏิมากรเป็นพระประธานของวัดโพธิ์ค่ะ และที่นี่ยังมีพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์ที่มีความยาวถึง สี่สิบหก เมตรด้วยนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือรูปปั้นฤาษีดัดตนค่ะ ซึ่งเป็นแม่แบบของการนวดแผนโบราณของไทยยุคปัจจุบันนี้เองค่ะ
อ๋อนี่ อ๋อ นั่นใช่ไหม ใช่เขาอยู่ในตู้กระจก
อ๋อ
ยักษ์วัดโพธิ์นี่
วัด ค่ะ ตอนนี้เราก็จบวัดแรกแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่วัดที่สองกันค่ะ ตามไปเลย ค่ะเมื่อกี้นะคะเราเดินมาจากวัดโพเนาะเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างนะคะแล้วเราก็เห็นอุโมงค์เปิดใหม่เราก็เลยจะจะลงไปดูว่า มีอะไรบ้างแล้วก็จริงๆมันเป็นทางผ่านที่จะไปวัดพระแก้วแล้วก็พระราชวังใช่ค่ะเราก็เลยจะไปดูกัน นี่นะคะอุโมงค์มหาราชนะคะ นี้นะคะมันก็เป็นทางผ่านนะคะที่แบบว่าจะไป พระบรมมหาราชวังค่ะ
แอร์เย็นด้วย
ใช่ตรงนี้แอร์เย็นมาก อันนี้นะคะนี่มันเป็นทางผ่านแล้วก็ยังจะมีประวัติย่อๆนะคะให้เราได้ดูว่าตรงนี้เป็นอะไร อ่านี่นะคะเราก็จะไปทางออกที่ไปพระบรมมหาราชวังแล้ว นี
ขึ้น่มาก็ถึงวัดพระแก้วเลย
ใช่ค่ะนี่นะคะตรงข้ามก็เป็นมหาลัยศิลปากรด้วย จริงๆแถวนี้มันก็สวยมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นสถานที่ขลังอ่ะที่แบบว่า ขลังมากๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบว่าอยากมาเดินเที่ยวนะคะเดินได้เลยแบบว่า ไปได้หลายที่ด้วยนะไปได้หลายวัดด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวไปวัดกัน
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปต่อแล้วนะคะเจอกัน
ตอนนี้เราอยู่วัดที่สองแล้วค่ะ วัดพระแก้ว อันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังค่ะ เพิ่งเรียนมาเองเรื่องรามเกียรติ์สวยค่ะ
มาวัดพระแก้วก็ต้องมาไหว้สักการะพระแก้วมรกตกันนะคะ แต่ที่นี่ห้ามถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอในตัวพระอุโบสถค่ะ ถ่ายได้แต่บรรยากาศภายนอกพระอุโบสถ ซึ่งก็สวยมากๆเลยนะคะ
ห้ามถ่ายรูป ตอนนี้นะคะเราออกมาจากที่วัดพระแก้วแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นราชวังเก่า เขาบอกว่าตรงนี้ค่ะเป็นสวนสกุณาเป็นสวนเก่าอ่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยอยากให้สร้างเป็นเออคล้ายๆคล้ายๆกับบักกิงแฮมใช่ปะแต่ว่าด้านบนอ่ะขอให้แบบมีความเป็นไทยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนเขาเรียกเมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าเหมือนกับ
ใช่
อ่าคนต่างชาติใส่ชฎาอ่าอันนี้มีความหมายมีความหมาย <laughs> เมื่อกี้แอบได้ยินมา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่วัดที่สองแล้วค่ะวัดที่สองนะคะเรามาที่ไม่ได้เป็นวัดเนาะเขาเรียกว่าศาลหลักเมืองค่ะเขาว่าใครที่อยากปังๆนะคะต้นปีเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมา ต้องมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะวันนี้เราก็เลือกมาไหว้เนาะ
ช่วงปีใหม่นี้นะคะ มีคนมาขอพรที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเยอะเลย ดูนั่นนั่นนะ
เออให้ป้าผูกค่ะ เดี๋ยวให้ป้าป้าผูกก่อน
ที่จะเดินทางไปสักการะนะครับ พระแก้วมรกตนะครับงานห้าที ถ้าถ้าคิดว่าทันนั้นก็เชิญนะครับบ่ายสามโมงครึ่งนะครับวัดพระแก้วปิด รถพนมมือนะครับเงินของท่านส่วน
เติมน้ำมันกันเติมน้ำมัน
ที่ท่านทำบุญนะครับจะเป็นการซื้อเครื่องสักการะเช่าวัตถุมงคลทำบุญใส่ตู้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งตัวนี้เราจะนำไปช่วยเหลือ
โอเค ไปค่ะ
ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกสมทบงบประมาณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกผ่านศึกก็ที่หลักเรือ
หืม
ส่วนที่สามเพื่อการ
นานๆจะมี
นะครับ
นานจะมีอยู่ในวิดีโอทีนี้นะ
ต้องทำบุญท่านเป็นทอดกฐินเข้าป่า
มาให้น้ำมนต์คนละหนึ่งขวดครับ
ให้น้ำมันคนละขวดเหรอ
ใช่เราเข้าไปใกล้
เราเราเอาไปขวดเดียวก็พอบ้านเรา
ไปหาขวดหนึ่ง เอาไว้ล้างหน้าได้
ชูสองนิ้วทำไมบ่อย
ก็ติดจากเจ้ไอ้เจ้ชอบชูสองนิ้วเวลาถ่ายรูปก็ชูสองนิ้วอย่างเดียว
ๆอ้าวชูสองนิ้วเข้ามาอีก
เสียงเซยมซีเปล่าเสียงเซยมซีเปล่า
หืม
อันไหนตกก่อนน่ะ
อันนี้มั้ง
นี่หรอ
เรียกอะไร
เก้า
เก้า
ตกลงมันสิบสามหรือว่าสิบสองอะป๊า
สิบสองดิ
สองแต่มันก็มีเลขสามข้างหน้าด้วยนะ
อ้าวไม่รู้
สามอ่ะ
เลขอะไร
สามยี่สาม เลขที่เทวดาเลย ค่ะเราเซียมซีกันแล้วนะคะว่าดีทุกคนค่ะงั้นเราไปกันต่อเลย
สองมืออีกสองนิ้วอีกแล้ว
ทุกคนติดจากเจ้หมดเลย
ตอนนี้เราขึ้นรถเมล์สายหกสิบ
ใช่จะไป
เดี๋ยวเราจะไปภูเขาทอง
เออใช่
แต่เราคงต้องลงตรงผ่านฟ้านะ เดี๋ยวเดินเดินต่อ
เราเคยไปถ่ายที่ภูเขาทองแล้ว มันยิบมาตกใจเลยอ่ะ
อือฮึ
เนี่ยเราเกือบโดนประตูหนีบ
อือฮึ
ต่อไปทางไหนต่อคะ
ทางนู้น
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็นั่งรถเมล์สายหกสิบนะคะจากสนามหลวงเนาะแล้วก็เดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงแล้วภูเขาทอง หรือวัดศรี
ไม่ใช่วัดสระเกศ
<laughs> วัดสระเกศค่ะที่เราเคยพูดกันในคลิป ภูเขาทองเนาะว่าเราจะกลับมาสักการะอีกครั้งนะคะหลังจากที่ซับเราถึง หนึ่งพัน แล้วแล้วตอนนี้เราก็ถึง หนึ่งพัน แล้วจริงๆค่ะ วันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าจะมานะคะตามที่เราตั้งใจอธิษฐานไว้ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณซับของทุกๆคนด้วยนะคะที่ทำให้เราถึง หนึ่งพัน แล้วด้วยค่ะแล้วเราคิดว่าเราจะตั้งใจทำให้มันดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน
ไป
แม่หนูขึ้นข้างบนแล้วหนูปลอดภัยแล้ว
เย็นมากป๊าป๊าเย็นมาก รู้งี้เราควรจะมาตั้งแต่วัดแรกป่ะ <laughs> จะได้มีกำลังใจ
มาตอนนี้ดีแล้ว
ถ้าใครอยากเล่นสไลเดอร์มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ไถลงไปด้านล่าง
ตรงไหน
เนี่ยแล้วก็ไถลงไปด้านล่าง
ได้เหรอ
ได้เป็นสไลเดอร์แบบ
จะได้อยากเล่นไหมไป
ไม่
สวยไหม เนี่ย
สวย
วิวสวยไหม
สวยอ่ะ
อันนี้ไปครึ่งทางเองมั้งเดี๋ยวขึ้นไปสูงกว่านี้เดี๋ยวน่าจะสวยกว่านี้
ทำไมรู้สึกเหนื่อย
เดินเร็วกันเกินไป ค่อยๆเดินก็ได้ ใส่แมสด้วยไง หายใจช้าหน่อย
ถึงทางขึ้นสวรรค์แล้ว
นี่ทางขึ้นสวรรค์ใช่ไหมโยดา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บนภูเขาทองค่ะวัดที่สี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดที่ห้านะคะเดี๋ยวไปกันที่วัดที่ห้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดที่ห้าค่ะวัด
สุทัศน์ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็เดินทางมาจากภูเขาทองนะคะมาที่เสาชิงช้าค่ะ ไปกันเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่วัดสวยมากเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโบสถ์นะคะของวัดสุทัศน์ค่ะ ก็คือเรามากราบพระศรีศากยมุนินนะคะ คือองค์จริงเนี่ยสวยมาก อืมสวยมากเลยเนาะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆวัดกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ น่าจะที่โบสถ์นี้นะคะ วัดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดแถวบางลำพูค่ะ
ว้าว
รู้ไหมว่าวัดอะไรเอ่ย เป็นวัดที่ป๊าป๊าบวชด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ
วัดบวรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปดูที่นู่นกันนะคะ ค่ะนี่เราก็อยู่ที่วัดบวรแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราเข้าไปไหว้พระที่โบสถ์แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้มีบวชพระใหม่นะคะ เราก็ต้องรีบไหว้รีบออก เพราะว่าพระใหม่เขากำลังจะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเมื่อกี้ที่เราไปไหว้เนี่ยก็คือหลวงพ่อโต แล้วก็พระพุทธชินสีห์ค่ะ ก็คืออันนี้เราไหว้เรียบร้อยแล้วเนอะแล้วเราก็มาดูบริเวณรอบๆของวัดบวรนะคะ ดูเด็กๆไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
วันที่หกแล้ววันที่หกแล้ว
ยังไหว
ยังไหว
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอ่าเป็นเจดีย์นะคะที่ตั้งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเข้าไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วด้านในเขาไม่ให้ถ่ายรูปค่ะ ก็เลยต้องไม่เห็นไม่เห็น โอเค ประวัติความเป็นมานะคะของวัดบวรนิเวศเนี่ยจริงๆเป็นวัดประจำของรัชกาลที่หกและเก้าแล้วก็มีรัชกาลที่สี่แล้วก็รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้านะคะที่เคยผนวดที่นี่วัดที่นี่นะคะก็เลยมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดที่เจ็ดกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียวจริงใช่ไหม
ไปค่ะ <laughs>
แป๊บเดียวจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
ไม่เชื่อ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่วัดที่เจ็ดแล้วค่ะ
วัดชนะสงครามค่ะ
ค่ะ อยู่แถวแถวบางลำพูนะคะ เดินจากวัดบวรนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเมตรค่ะ สู้ไม่สู้
ไม่
สู้ อุ้ย ไม่สู้แล้ว ไปค่ะ รีบไปค่ะ เด็กไม่สู้แล้ว
พระพุทธนรสีตีโลกเชษฐ์เป็นพระประธานในพระอุโบสถของวัดชนะสงครามค่ะ ภายในอุโบสถยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธปฏิมาจำนวน ยี่สิบห้า องค์ให้สักการะด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อวัดที่แปดกันนะคะ แล้วก็จะข้ามเรือที่ท่ามหาราชนะคะ แล้วก็ไปกินอะไรที่วังหลังกัน
เดี๋ยวไปวังหลังแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่วัดที่
ไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะข้ามไปที่วังหลังนะคะ ค่ะ เราก็เลยอยู่ที่ท่าเรือมหาราช ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปที่วังหลังนะคะ ที่จะไปหาอะไรให้เด็กๆทานก่อนเนาะที่วังหลังนะคะ แล้วก็เราก็จะไปที่วัดระฆังค่ะ วัดที่แปดแล้วค่ะ วัดที่แปดแล้ว
เราแวะมากินซูชิก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแวะไปกินอย่างอื่นต่อด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ กินก่อนเท่านั้น <laughs>
ขนมปังวังหลังนะคะ ตอนนี้นะคะ แวะมากินก๋วยจั๊บร้านคุณแดง เป็นก๋วยจั๊บยวนในตำนานนะคะ ที่แบบว่าเขาพูดถึงกันในเขาในโซเชียลใช่ป่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็เลยแวะซื้อขนมปังนะคะ แฮมชีสนะคะ ให้เด็กๆทานก่อน นี่ มาแล้วค่ะ มีไข่กระทะ ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ก๋วยจั๊บยวนนะคะ ใส่ไข่ขนมปังวังหลัง ไส้เยอะไม่จกตา เยอะจริงค่ะ ดูแฮมค่ะทุกคน แฮมชีสของเด็กๆนะคะ ชุ่มมาก ชุ่มด้วยเนย แต่คนที่ลดน้ำหนักไม่แนะนำนะคะ หลังจากที่อิ่มกันแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่วัดระฆัง วัดระฆังโฆสิตารามค่ะ วัดที่แปดของเรานะคะ
เมื่อกี้นะคะเราไปไหว้หลวงพ่อโตที่ท่าน้ำมาค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมาไหว้พระประธานในโบสถ์กันค่ะ ที่นี่นะคะหลวงพ่อยิ้มได้ด้วยค่ะ เราก็เลยเรียกกันว่าหลวงพ่อยิ้มรับฟ้าค่ะ
เรามาวัดระฆังนะคะ เราก็มาตีระฆัง
ตีละครั้ง
ค่ะ จบจากที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดอรุณ โดยนั่งรถสำล้อกันไป เด็กๆต้องชอบมากแน่เลย
ยังไม่จบไม่ใช่เหรอ มันมีให้เติมน้ำมัน
อ๋อ เติมน้ำมัน โอเค ไปเติมน้ำมันกัน
อยากเติมอยากเติม อ่าอยากเติมอ่าอ่า เดี๋ยวแวะต่อไปไปวัดอรุณเหรอ ใช่ กลัวกลัว
ไปวัดอรุณกันค่ะ เดี๋ยวน้องจะปลิวตกลงไปแล้ว
ค่ะ เราก็อยู่วัดสุดท้ายนะคะ วัดที่เก้าของเรานะคะ วัดอรุณค่ะ
ตรงนั้นเป็นยักษ์วัดแจ้งค่ะ <laughs> นี่ตัวเบลเลอร์เลยสองตัว เดี๋ยวเราเดินไปที่ พระปรางวัดอรุณกันค่ะ โอ้โห โอเคไปกัน
นี่เราก็ถึงพระปรางวัดอรุณแล้วนะคะ ประติมากรรมของเขาเนี่ย จากที่ดูเหมือนแบบเป็นแบบ retro retro หน่อย ชอบมากๆ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูนะคะ ความสวยงามของพระปรางวัดอรุณกันค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ
เดินเหมือนภูเขาทองเลย ไม่พอ
<laughs> ใช่ค่ะลูกค่อยๆเดิน ประติมากรรมของเขาสวยมากจริงๆ ด้วยสีสันนะคะ ก็จะดูเป็นเหมือนกับวัดเก่า แต่ก็ยังมีประติมากรรมที่แบบสีสันแบบออกแบบสมัยก่อนเนาะ ที่เห็นนะคะ ประติมากรรมนะคะ ที่ติด บนพระปรางของวัดอรุณนะคะ จะเป็นจานชามที่เป็นกระเบื้องค่ะ กระเบื้องจานชามนะ สวยมากเลย แล้วก็สีสันเนี่ย ดูดีมากๆ ถ่ายรูปออกมาสวยน่าดูเลย ใช่ไหม
นี่นะคะจบไปแล้วสำหรับคลิปทำบุญเก้าวัดค่ะ อันนี้ก็ เหนื่อยนะคะ แต่ก็อิ่มบุญมากเลยค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาก็มาได้นะคะ รอนิดหน่อยอดทนไว้ได้บุญด้วยค่ะ
เจอกัน YRD Studio บ๊ายบาย
บายค่ะ
พูดบุยด้วย พูดบุยด้วย
บุยบุย <laughs> บายบายค่ะ